มื้อเช้านี่บ่งามปานนี้จ้ะวันนี้ตกทั้งวัน ตอนนี้ตอนเย็น ตอนเช้ากับตอนเย็นแตกต่างกัน <laughs> หิมะตกอย่างแรงเลย ขาวเมื่อกี้ตอนเช้าบ่ขาวปานนี้เออมาเบิ่งทางนี้เอ้ยขาวไปหมดเลยวิเนี่ยสบายเลยสบายแล้วเนี่ย
Oui. Oui, มะนาว
ดูต้นคริสต์มาสสวยมาก ต้นใหญ่มากเฮ้ยเฮ้ย <laughs> พอดีเลย
Là-bas, il y a des clochettes dedans.
เสียงระฆัง
Et après, quand ça fait ding.
เฮ้ยจริงจริงจริง
Dedans, à l'intérieur, tout là-haut, le plus là-haut, dedans, il y a des grosses... Dedans, il y a la petite cloche.
เอ้ย
Et dedans aussi.
ร้านค้าร้านขายเห็นปะอันนี้เป็นร้านอาหาร <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีคนค่ะ พามาชมบรรยากาศอู้อันนี้เป็นโรงแรมค่ะมันก็เป็นร้านอาหาร อันนี้ในหมู่บ้านนะคะ ในหมู่บ้านเนี่ยที่ถ่ายเมื่อกี้กับคนน้อยสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ค่ะบรรยากาศยามค่ำก่อนคริสต์มาสตกแต่งร้านสวย ลากคนหน่อยไปนะอันนี้บรรยากาศหลังเลิกเรียนห้าโมงแลงร้านค้าร้านขายร้านอาหารเดี๋ยวทำความสะอาดหลังคาโอ้สวยงามมากเลยค่ะใกล้คริสต์มาสก็จะประดับ
Maman, c'est comme ça.
เฮ้ย
La poule.
ไปพูด
Là-bas, maman.
ใสสวยสวยไหมคะ
Hmm,
ว้าว
comme ça, maman, regarde.
นี่นี่ร้านค้าขายของตกแต่งเยอะแยะเลยโอ้ยอันนี้เป็น
Maman.
น้ำที่เขาไหลลงมาจากโอ้ไม่แต่หิมะว้าว ไม่มีน้ำปิด น้ำน้อยเดียวค่ะ ค่ะ บรรยากาศใครอยากชม อันนี้ในหมู่บ้านเมือง megève ที่อาศัยอยู่นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว มีของขายมีแบรนด์เนมนี่ค่ะ โรเล็ก มาค่ะ มาซื้อเอาโรเล็กแบรนด์ แบรนด์นาฬิกา แบรนด์ดอแบรนด์หลุยมีหมดนะจ๊ะ <laughs> พอดีมีเงินมาซื้อเอาแน่ ก็มีแบรนด์ เสื้อผ้าชั้นนำ แบรนด์เสื้อผ้า พวกเสื้อกันหนาวค่ะ อุ้ยสวยค่ะเจ้าตกแต่งสวยค่ะ ใกล้คริสต์มาสแล้ว พาชมบรรยากาศ ยาวไปเลยค่ะ เศร้าแหบๆอืม ต้นไม้ก่อน นี่ สวยงาม สวยงามไหมคะ อันนี้สาวเดือนเดินนะ ตาร้ายก็ขออภัยด้วยพี่น้อง <laughs> หลาก หลากคนน้อย สวะคนหน่อย Ça va bien? T'es bien? Oh, et maman? Oh, et maman? <laughs> Et maman fatiguée? Et toi, ça va bien?
Mais allez, maman.
เอา อุ้ย สิพามันไปเล่นนั่น สไลด์หิมะก็เลยเอาอันนี้มาแม่จ้ะ สไลด์ <laughs> สไลด์อันนี้มา เลย กิ้ว
ไล่ไล่ทุ่ง
ขออภัยด้วยพี่น้องตาลาย ผู้เบนเขาเจ้าเฮ็ดดีดีค่ะถังขยะ <laughs> นี่ค่ะ ถังขยะ เขาทำเป็นสีเป็นสีแยกสี ขยะเปียกขยะแห้งขยะรีไซเคิลนี่ค่ะบรรยากาศ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Laissez
กว้างเห็นว่าแต่ให้เล็กหน่อยมาเล่น เอ
Maman,
อ อิลาวิเนียไปเล่นกันเลยบอกดิสู้สละ <laughs> บัวซอยเจ้าของ <laughs> โอ้สวยค่ะคุณ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ เล่นเห็นไหมคะเมือง megève <laughs> ที่เล่นหิมะเด็กนี่เป็นลานกว้างเลย นี่ วิวข้างบนนั้นเป็น ภูเขาเด้อ มองไม่เห็น นี่ผู้ใดมาก็จะเจอนี่เลยค่ะ ป้ายเทเลคอมบิน เป็นสื่อของเมือง megève คนหน่อย <laughs> คนหน่อยสไลด์ลงมาเอาสไลด์ลงมา สวยค่ะเห็นไหมหิมะโดนไฟจะสวย บรรยากาศสวยงาม เมือง megève บ่ยอมกลับบ้าน เออ บ่ยอมกลับบ้าน ลูกข่อยนานบ่ยอมกลับบ้าน <laughs> มาเล่นสไลด์อยู่นี่ เออ อะตอง <laughs> เออ บ่ยอม ยังหิมะยังตกอยู่เลย เออ ลูกข่อยบ่ยอมกลับบ้าน ให้เล่นอยู่นี่แหละ ดึงขึ้นมา <laughs> สวยค่ะบรรยากาศ บรรยากาศ <laughs> เอานอนแล้ว ก็ให้แม่เผาเมียเนี่ยเนี่ย พูดไม่พอเลย
Maman, s'il te plaît.
เออ นอนเล่นแล้วค่ะ เออ อันนั้นเป็นวงเวียนนะคะ <laughs> วงเวียนเกาะกลาง สวยเขาตกแต่งตรงวงเวียนเห็นบ่คะ สวยงามมาก อืม <laughs> เมื่อกี้เล่นอยู่ตรงนู้น เมื่อกี้เล่นอยู่ตรงนู้น เห็นบ่คะ อันนี้ก็เป็นโรงแรม ที่สาวเดินเดินมาจากตรงนู้น นะคะเนาะ <laughs> เขาตกแต่งตัวเห็นบ่ สวยงามมากเลย เดี๋ยว อาจารย์ นี่ค่ะ บรรยากาศยามค่ำ <laughs> คนหน่อย <laughs> ทำอะไร กินหิมะ โอ้ยมันคนกินหิมะอาปาก <laughs> ไปค่ะเฮา ชมบรรยากาศ ก็ต้นไม้งามๆค่ะ บรรยากาศ ลูกกับแม่บ่ทันฮอดเฮียนง่ายเลยพี่น้อง ดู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 ออกกว้างๆได้เห็น <laughs> สวย นี่แหละค่ะ ผู้ใดอยากชมบรรยากาศ <laughs> ในหมู่บ้าน โอ้ยแล้วก็ต้นไม้งามเถอะ บรรยากาศยามค่ำเนาะ เอาบรรยากาศยามค่ำยามแลง อือ ถ้ามีหิมะงี้ไม่หนาวนะ ต้องออกกำลังกายค่ะพี่น้องต้องเดินนี่ สาวเดินได้เหงื่อเยอะเลยลากลูก <laughs> ลากคนหน่อย ลากคนหน่อยอย่าเล่นอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดใส่กระเป๋าพี่หมอนเปียกอะนะ ฮะ พี่หมอนเปียกอะนะ ไม่เอา สมุดโรงเรียนก็เปียกแล้วนะเนาะแล้ววินเยแม่หนักงั้นหนูเดินเองเอามะ
Non.
เออแล้วเอามือเท้ากว่ากันมือลากมัน เออลูกข่อยนิสัยดีมากเลย มันย่านแม่บ่เมื่อย อันนั้นริมคลองที่สาวเดือนถ่ายค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน <coughs> ริมคลองริมคลองนี่ค่ะ ริมคลองน้ำตรงนั้น ถ่ายมาจากทางนู้น <laughs> ไปค่ะวูนบ้านสาวเดือนนี่มองไฟวูน ไฟคริสต์มาสริบลีริบลีค่ะ